อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องใบอุ๋งชาแนลวันนี้นะคะเราก็จะมา จากการแก๊งยากุซ่าสีชมพูกันค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราจะแต่งตัวเป็นแม่มดค่ะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าเด็กอะ่ะมันจะช่วยได้ใช่ปะแล้วก็อยากบอกว่า เอ้ยอยากลองอันนี้ดูแล้วก็เลยมาลองดีกว่านะคะ นางฟ้ามันจะช่วยอะไรได้มันเนี่ย อันไหนอันไหนอันไหน อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เอาเป็นสีขาวแล้วก็อันนี้เป็นสีชมพู เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะนางฟ้าสีชมพู โอเค ผมก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไม่มีแว่นนะจะเป็นตานี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเข้ามาในเกมแล้วอะ ทำไมเป็นรูปอย่างนี้ ก็เพราะว่าเมื่อกี้เราทำละครสั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ลบไม่ใช่สิ แอบชอบเพื่อนในห้องค่ะทุกคน วิเฮ้ย มา อุ้ยน่ารักมากอ่ะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการกันค่ะ ซึ่งให้ทุกคนกดมาที่ Item Edit ไม่ใช่ไม่ใช่สิ นี่ค่ะทุกคน Item Edit นะ จากนั้นนะคะเราก็กดมาที่ ไหนวะ ทุกคนเราต้องกดตรงไหนอะจำไม่ได้แล้วอะ ตรงนี้เหรอเอาไม่ใช่ เดี๋ยวกดมั่วนี่นะคะทุกคน มันก็จะเจอเองนะคะ ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเป็นตรงนี้ ไม่ใช่สิผิดที่ นี่ค่ะทุกคน นี่ตรงนี้เลย มาค่ะทุกคน เอาจริงนะต้องใช้เด็กใช่ปะล่ะ เฮ้ยอยากลองดูอะว่ามันมีเงินป่ะ ถ้าสมมติเราฆ่าตรงนี้ใช่ปะ อย่างนี้ได้ เอ้ยไม่เอาดีกว่าทุกคนเราว่าเราเอาเด็กดีกว่านะ เอาเป็นเด็กผู้หญิงตัวนี้เลย มาสิครับก็มาดิครับถึงแม้คุณจะมีปืนก็เถอะ แต่ยังไง มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ อยากมาเป็นชุดอยากมาเป็นชุดเหรอครับ เอามาดิครับมาดิโอ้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  เฮ้ยอยากให้ผู้ชายมาลองดูโอ้ หมดเลือด ลืม เดี๋ยวเอาเงินที่บ้านของ ผู้หญิงแล้วกันนะคะทุกคน เอาบ้านของผู้หญิงดีกว่า ขอ มาที่แต่ภาพมาที่ผู้หญิงนะคะทุกคน แต่ภาพมาที่ผู้หญิง เอ้ยไม่ใช่ แต่ภาพมาที่เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อย แล้วก็เอาเงิน แล้วก็มากดที่ตรงนี้อีกดี แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ มันยังไม่เดินทางนะคะตอนนี้ พี่หนูขอซื้อหน่อยซื้อแบบเยอะๆเลยนะ ขอให้เรือแบบมันเต็มเลยอะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพร้อมสู้แล้วค่ะทุกคน มาดิครับ ก็มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิ อยากจะฆ่าอยากจะกำกันเลยเหรอ ฮะ เราต้องหลบกระสุนให้ได้ค่ะทุกคน มันเก่งมาก มาดิครับ ก็มาดิ เฮ้ยทุกคนนะคือแบบว่าเราอะ ต่อสู้ไม่เก่งเลยนะเพราะว่ามันจะมีอยู่ใน ตามข้างหน้าเนี่ยแหละ เราก็ต้องหลบให้ได้นะ ฉันไรนุนนาเจนาไทย บางอันก็จะอยู่ด้านบนนะคะทุกคน เฮ้ยฆาตกรรมกันเลย มาฆ่าโดมเลยฆ่าโดม ฆ่าโดมเลยค่ะทุกคน มาดิครับ โอ้โห ดูดิ ก็อยาก ให้ผู้ชายมาช่วยว่ะ มาให้ผู้ชายมาช่วยดีกว่า มาดิครับ เฮ้ยระวัง ระวังเจ้าเด็กน้อย ระวัง มาใครอยากจะทำใครข้าของฉัน ฮะใครอยากจะทำโอ้โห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 รีบไปดีกว่า โอ้ รู้สึกตอนนี้นะฮะ เราก็ต้องช่วยตะกรรมค่ะทุกคน เราต้องช่วย ผู้ชายก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลย ทำอะไรแกทำอะไร ฮะ จะให้ใครมาช่วยอีกวะ มันไม่มีอะไรช่วยแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ยทำไงดีอ่ะ ไม่ต้องแล้วปะ ไม่ต้องแล้ว มาฉันไม่ยอมเธอหรอกก็โหมาแอบมาแอบมาแอบด้วยนะจ๊ะ ก็มาดีค่ะก็มาดีฉันไม่เติมเรื่องให้แกหรอก ถ้าแกไม่ทำความดี ฉันก็จะไม่ทำความดีให้แกด้วย ทุกคนผู้ชายอยู่ไหนอะเฮ้ยเด็กผู้ชายอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว เมื่อไหร่เราจะได้สู้ได้สักทีนี่ทุกคนโฆษณามันก็เยอะจริงๆเลย รำคาญจริง ให้กับเจ้าผู้หญิงตัวนี้บ้างละกันมา ซึ่งเราจะเก็บของพวกอะไรอย่างนี้ มาเลยฉันมีเป็นแผงเลย เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เรา ก็มาดีค่ะไปอยู่ตรงไหนอะ แสดงหน้าให้เห็นหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยเงิน เงินเงินเงิน ว้าฮะ ฮะ ฉันขอเงินหน่อยฉันขอเงิน มา ไอ้ผู้หญิงมันจะเห็นไหมเนี่ย ฮึบไปตรงนี้ แล้วก็ผู้หญิงค่ะทุกคนโอ๊ย มาสิฉันมีอยู่นะฉันมีอยู่นะ คิดว่าจะไปทำอะไรกับน้องเขาฮะ คิดว่าจะไปทำอะไรฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเยอะมากเลยทุกคน เราต้องใช้นี่ ฉันเป็นแม่มด อย่ามาคิดว่าจะทำอะไรกับฉันนะ เร็วรีบเก็บรีบเก็บ อันนี้เก็บอย่างเดียวเลยอะ ว้าย เราเผลอ อุ๊ยอันนี้ไม่เก็บเลย ว้า มาใครที่จะทำอะไร เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งไปไหน พวกเราเป็นกลุ่มกันอย่าเฮ็ดที่จะเฮ็ดอย่างสี่เด้อ เราก็จะขึ้นไปเลย ขึ้นขึ้นขึ้นมามามาเอามาเลยมามา ข้าจะกำให้เลย ยังไงเด็กผู้หญิงนั้นอ่ะมันก็มีเลือดเยอะใช่ปะเราก็ต้องแบบ มันก็น่าจะไม่ตายอยู่แล้วล่ะเอ้ย สลาไปเรื่อยน้อยอ่ะ ส่วนเรามีเลือดน้อยช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ไม่เง ส่วนเรามีเลือดน้อยนะคะว่า เราเป็นคนอ้าย นายเนี่ย ทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไร เรารีบสู้ไปเลยสู้ไปเลยลูกสู้ไปเลย แม่ไม่สงสารลูกหรอกโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอย่าตายอย่าตายนะ มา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  ว่าจะทำอะไรฮะว่าจะทำอะไร ฮะ ว้าย ไม่ทุกคนทำไมเราตายบ่อยจังเลยอ่ะเราต้องใช้ตัวนี้ละตัวนี้แหละมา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  มาดิครับ มันมีหลายคนเลยอะทุกคนเราต้องแบบ ค่อยๆห่างอ่ะ มา นี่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 ใส่ระเบิดไปใส่ เอาไปทางนู้นเหรอโอ้โห โอ้โหโกงโกงโกง มีอะไรใครอีกไหมนั่นไงมีคนอีกแล้ว โอ้ยจะมีอย่างเยอะขนาดนั้นเนาะ เฮ้ย ทางนั้นทางนั้น โอ้ย ของใครวะเนี่ย มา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  ทุกคนเราต้องหลบให้ได้ว่ะ ถ้าสมมติเราโดนมานี่เราตายนะ เมื่อไหร่เราจะหมดสักทีเนี่ยทุกคนเมื่อไหร่มันจะหมดสักที โอ้โห เมื่อไหร่มันจะตาย ตาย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  ให้มันตายไปเถอะ เอาไปเอาไปเอาไปแต่จะเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดไปโอ้ย ไปโลด นี่มาเป็นกลุ่มเลยว่าอะไรเราจะเสร็จสักที ฮะ โอ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนหูมาเป็นเยอะเลย โอ้ย เฮ็ดบ่ได้สักที แล้วก็ให้บอลมันนี่ด้วยละกัน มา มาเลย แล้วก็นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ เด็ก ไม่มีแหวนไม่มีทอง มีแค่ฉันแล้วก็เธอส่งโน้ตกันในคิดที่เหน็บหนาว ทุกคนเคยฟังเปล่าเพลงเนี้ย อ้าว คิดว่าจะมาทำอะไรอะคะคิดว่าจะทำอะไรคิดว่าจะทำอะไร คิดว่าตัวเองใหญ่งั้นเหรอฮะ คือแบบไอ้กลุ่มเนี้ยมันฆ่ายากที่สุดแหละ เออ มา นี่กดรัวๆเลยกดรัวๆกดรัวๆ ไอ้ตัวเนี้ยเลือดเยอะงั้นนะฮะ เลือดเยอะกันจัง เรายิงตัวเนี้ยไม่ตายสักทีดูดิ ปะไม่ตายสักที เฮ้ยตายสักที ว้ายเจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวก่อนเอาตัวผู้หญิงก่อนตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง ดูดิดูดิดูดิว้าย มาอะไรกันเยอะแยะวะเดี๋ยวเขาดูก่อนโอ้โห กว่าจะฆ่าเสร็จ นี่ฆ่าฆ่าฆ่าโอ๊ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ฆ่า แล้วว่าเราปิดเน็ตเล่นดีกว่า โฆษณาแม่งเยอะมาก แล้วเราจะฆ่าได้ยังไงเนี่ยทุกคน มันฆ่าไม่ได้เทียมเยอะเกินไปอ่ะ โอ้ย โอ๊ยทาอะไรนักหนาฮะ ฮะฮะฮะนี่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 เอาใส่เข้าไปให้เยอะใส่เข้าไปให้เยอะ จำเอาไว้จำเอาไว้จำเอาไว้ นี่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 เอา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 มาดิครับก็มาดิมามามาเอาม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 าตรงนี้สิ ระเบิดให้ โอ้มันยังมีอีกเหรอ โอ้โหทุกคนกว่าเราจะฆ่าได้อ่ะ กว่าเราจะฆ่าได้น่าจะเป็นปีอะกว่าจะฆ่าได้อ่ะ ดูดิดูดิโอ้ มาตรงนี้เห็นยังวะ นี่มาตรงนี้ เฮ้ย เด่นทีกระเด็นเลย โดนหัวไปหนึ่งครับ มา อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าจะทำยังไง แต่เรามาตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ ให้มาเลยมา เดี๋ยวจะพาพวกมันมาด้วยมา พาหัวหน้ามาด้วย มา มาให้หมด มาให้หมด มา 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 มานี่มานี่มามานี่ ยืนแถวเป็นเชีย เฮ้ยอย่าให้รวมกันเลยมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ทุกคนกว่าเราจะฆ่าได้วันนี้จะลงคลิปอะไรวะ โอ้ยเดินช้ากันจัง อันนี้ตัวนี้ฆ่าดีกว่า ยิงหัวไปทีนึง มองหน้ามองหน้ามองหน้า มองหน้ามองหน้า เฮ้ยกว่าเราจะฆ่าได้นะคะทุกคน ช่วยบอกหน่อยนะว่าจะเปิดประตูยังไง มา ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วนะคะถึงเวลาแล้วนี่ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรรมกันเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนขออนุญาตจบคลิปเลยละกัน บ๊ายบายนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ฆ่าไม่ได้เลยอ่ะ วันนี้ฆ่าไม่ได้เลยอ่ะ วันนี้แถมไม่ได้เอาไปเอาดินอีก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน